สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวาลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะฮะกับการเรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์อิสลามผ่านทางรายการวิทยุเสียงอิสลามที่นำเสียงนำความรู้มาให้กับพี่น้องนะฮะผ่านทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ผ่านทั้งช่องทางการฟังจากวิทยุ นะครับก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตอบแทนผู้ที่มีส่วนร่วมให้รายการวิทยุเนี่ยได้ยืนอยู่กับพี่น้องและพี่น้องที่มีความสามารถมีกำลังในการที่จะช่วยเหลือรายการของเรา นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนรายการวิทยุของเราได้ นะฮะเพื่อเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ศาสนาและเราได้รับผลบุญ ในการที่เราเป็นเหตุให้คนได้รับทางนำหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนได้รับทางนำด้วยกับรายการวิทยุนี้เนี่ยนะไม่มากก็น้อยนะและเราก็จะได้เป็นคนที่รับผลบุญไปด้วย วันนี้เรามาเรียนรู้กันถึงเรื่องราวของดาวละอับบาซียะห์ นะพี่น้องย้อนความนิดหนึ่งนะว่าสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีทำการ ดะวะห์ที่นครมักกะฮ์13 ปีและนครมะดีนะห์อีก10 ปี ปีฮิจเราะห์ศักราชที่1เนี่ยเริ่มตั้งแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์ แล้วท่านนบีเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่11นะพอท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยได้มีการเลือกบรรดาคอลีฟะห์ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าผู้ที่เหมาะสมที่สุดคือท่านอบูบักรซิดดีก แล้วท่านอบูบักรก็ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่11เป็นผู้นำของบรรดามุมินบรรดามุสลิม ยุคนั้นเนี่ยเรียกว่ายุคโคลฟาอัรรอชิดูนนะดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัลโคลฟาอัรรอชิดูนซะลาซูนะซะนะบรรดาโคลฟาอัรรอชิดูนเนี่ยมีอยู่30 ปีซึ่งเวลานับไปแล้วเนี่ยก็เป็นการปกครองท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะ2 ปีอุมัรบินคอตตอบ10 ปีอุษมานบินอัฟฟานอีก12 ปีแล้วก็ท่านอาลีบินอบีตอเลบอีก6 ปีนะ ก็เป็นการปกครองที่ครบ30 ปีดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเพราะฉะนั้นคำว่าโคลฟาอัรรอชิดูนเนี่ยก็คือการปกครองของคอลีฟะห์ทั้ง4สิ้นสุดการปกครองของโคลฟาอัรรอชิดีนที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนี่ยในปีฮิจเราะห์ศักราชที่40นะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายนะจนกระทั่งว่าท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานได้ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ หลังการเสียชีวิตของท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มุอาวิยะห์ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่41และการปกครองด้วยกับดอละห์อุมัยยะห์ที่เราได้เรียนรู้กันไปเนี่ยจนถึงปีฮิจเราะห์ศักราชที่132คอลีฟะห์คนสุดท้ายนะมารวานบินมุฮัมมัดบินมารวานบินฮะกัม นะได้นะฮะได้ เสียชีวิตนะด้วยกับการอะไรฮะ มาจากการก่อตั้งราชวงศ์อับบาซียะห์ดาวละอับบาซียะห์นะที่มีผู้ที่ร่วมทำการก่อตั้งมากมายที่เราได้เรียนรู้กันไปนะแล้วด้วยกับการ อะไรฮะการตั้งฐานทัพที่คุรอซานด้วยกับการนำทัพของอบูมุสลิมอัลคุรอซาน แล้วพอเวลาที่ มารวานบินมุฮัมมัดบินมารวานฮะกัมได้เสียชีวิตเนี่ย ท่านอบู อับบาสอัสซัฟฟาห์ ก็ได้ขึ้นเป็นคอลีฟะห์แล้วนับเป็นคอลีฟะห์คนแรกของดาวละ อับบาซียะห์ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่132นะแล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของอบูอับบาสอัสซัฟฟาห์นะ พอหลังจากอบูอับบาสอัสซัฟฟาห์ได้เสียชีวิตเนี่ยอบูญะฟัรอัลมันซูรซึ่งเป็นพี่น้องกับอบูอับบาสอัสซัฟฟาห์ นะหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่าอัลมันซูร อัลมันซูรก็ได้ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ต่อจากพี่น้องของเขา ที่ชื่อว่าอบูอับบาสอัสซัฟฟาห์นะอบูญะฟัรอัลมันซูรนะคืออับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบินอาลีบินอับดุลลาห์บินอับบาสบินอับดุลมุตตอลิบได้เกิดใน ฮุมัยมะห์ นะ เป็นหนึ่งในดินแดนที่อยู่ในเขตดินแดนอยู่ในแคว้นชามเกิดในปีที่90ปีฮิจเราะห์ศักราชที่95นะใกล้กับเมืองดิมัชในแคว้นชาม นะแล้วเขาก็ได้เติบโตมาด้วยกับการดูแลของพ่อของเขาพ่อของเขาเป็นคนที่เอาใจใส่ แล้วก็ให้เขามีการมุ่งมั่นในการศึกษาความรู้คุณลักษณะนะหรือว่าลักษณะของอบูญะฟัรอัลมันซูรเนี่ยหรือว่าอัลมันซูรเนี่ย นะ โดยย่อแล้วนะเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญเป็นคนที่มีความอะไรฮะมีไฮบะมีความน่าสะพรึงกลัวในตัวของเขาและเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของวิชาการความรู้นะมีการเอาใจใส่กับเรื่องวิชาฟิกเรื่องความรู้เรื่องของอาดับนะและอบูญะฟัรอัลมันซูรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการละเล่น นะหมายความว่าไม่ชอบอะไรที่มันไร้สาระเป็นคนที่มีความจริงจังในการดำเนินชีวิตของเขาแล้วเขาเป็นคนที่เป็นที่รู้กันว่าอบูญะฟัรมันซูรเนี่ยเป็นคนที่มีความอะไรฮะเก่งในเรื่องของภาษา เขาได้รับตำแหน่งการเป็นคอลีฟะห์เนี่ยหลังจากที่พี่น้องเขาคืออบูอับบาสอัสซัฟฟาได้เสียชีวิตไปในปีฮิจเราะห์ศักราชที่136นะ ก็เลยถูกนับว่าเป็นคอลีฟะห์คนที่สองของดาวละห์อับบาซียะห์นะเขาได้ เป็นคอลีฟะห์ระยะเวลา20กว่าปีนะประมาณ22ปี แล้วก็ได้เผชิญกับ เหตุการณ์ต่างๆมากมายนะในการเป็นคอลีฟะห์ของเขา นะ เพราะอะไรนะเพราะว่าในช่วงที่อบูญะฟัรอัลมันซูรกำลังขึ้นเป็นคอลีฟะห์เนี่ยคือเพิ่งจะผ่านการสถาปนาดาวละห์อับบาซียะห์ขึ้นมาได้ไม่กี่ปีเพราะอบูอับบาสซัฟฟาเนี่ย ประกาศตัวเป็นคอลีฟะห์ในปีพุทธศักราชที่132แล้วนี่ผ่านมาเพียงแค่4ปีอัสฟาก็เสียชีวิต อัลมันซูรขึ้นมาเนี่ยอบูญะฟัรอัลมันซูรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการรักษาดินแดนในการเอาใจใส่กับการซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความต้องการการอะไรฮะต้องการความสามารถ ทั้งด้านความรู้แล้วก็ทั้งด้านการเมือง เพราะอะไรฮะพี่น้องเพราะว่าการปกครองท่ามกลางความวุ่นวายท่ามกลาง การที่เรามีทั้งอะไรมีทั้งศัตรูที่เป็นศัตรูภายในและมีทั้งศัตรูที่เป็นศัตรูภายนอก ตอนนี้มันมีพอเวลาขึ้นเป็นคอลีฟะห์ในดินแดนที่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ นะอาณาจักรอิสลามในยุคนั้นเนี่ยถือเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก ต้องปกครองเมืองที่ทางทิศตะวันออกยันทิศตะวันตก นะและต้องรู้จักการบริหารเป็นอย่างดีแล้วต้องระวังศัตรูที่มาจากภายนอกและต้องระวังเป็นอย่างมากเลยก็คือศัตรูที่มาจากภายในเพราะอะไรครับพี่น้อง อบูญะฟัรมันซูรขึ้นเป็นคอลีฟะห์เนี่ยนะประการแรกเลยก็คือเขาต้องจัดการในเรื่องที่ ปัญหาภายในที่เกิดขึ้น ในดาวละห์นะประการแรกก็คือ การที่ลุงของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอาลี นะ ย้อนความนิดหนึ่งนะว่าผู้ที่เป็นผู้ที่ ก่อตั้งการดะวะห์เนี่ยคือมุฮัมมัดบินอาลี นะมุฮัมมัดบินอาลีบินอับดุลลาห์บินอิบนอับบาสนะและอับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยเป็นพี่น้องกับมุฮัมมัด แต่เวลามุฮัมมัดเสียชีวิตเนี่ย คนที่ทำหน้าที่ในการสถาปนาดาวละห์เนี่ยก็คือลูกของมุฮัมมัด ทีนี้ พอเวลาลูกขึ้นเนี่ย นะคนแรกคืออบูอับบาสซัฟฟาอัสฟาเสียชีวิตอบูญะฟัรมันซูรขึ้นมาอีกแล้ว นะทีนี้อับดุลลอฮ์บินอาลีก็ เริ่มมีความคิดว่าตำแหน่งมันน่าจะมาอยู่กับเขา เขาน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมกว่า นะซึ่งตอนที่อบูอับบาสซัฟฟาได้เป็นคอลีฟะห์เนี่ยเขาได้แต่งตั้งให้อับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคนที่จะปฏิวัติอบูญะฟัรมันซูรเนี่ยเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้นำที่ดินแดนชามแล้วก็ดินแดนอียิปต์ นะอยู่ที่ดินแดนชามแล้วก็ดินแดนอียิปต์ซึ่งเป็นดินแดนที่นับว่าเป็นดินแดนที่สำคัญมาก เพราะอะไรฮะเพราะดินแดนชามเดิมๆเป็นดินแดนของดอลลาร์มุอาวิยะห์ ของดอลลาร์อุมัยยะห์ ที่มุอาวิยะห์ได้ทำการดูแลอยู่และอียิปต์ก็เช่นกัน นะเป็นอาณาจักรที่ดอลลาร์มุอาวิยะห์ได้ปกครองมาอย่างเข้มแข็ง แล้วการที่อบูอับบาสอัสซัฟฟาห์ได้แต่งตั้งอับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยเป็นปกครองที่นั่นเนี่ยหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความเก่ง ในเรื่องการปกครองและเป็นคนที่มีฝีมือ นะและคนนี้แหละอับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยถ้าเราย้อนไปในเหตุการณ์ การที่อบูอับบาสซัฟฟาได้ส่งคนไปทำสงครามไปจัดการกับมารวานบินมุฮัมมัดบินมารวานฮะกัมเนี่ยคอลิฟะห์คนสุดท้ายเนี่ยในสงครามที่เรียกว่านะฮรซาบ ก็เขาเนี่ยแหละนะอับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยเป็นคนที่สามารถจัดการกับมารวานบินฮะกัมได้แต่พอเวลาที่ จัดการมารวานบินฮะกัมแล้วเนี่ยแล้วก็อบุลอับบาสอัสซัฟฟาห์ได้เสียชีวิต คือคอลีฟะห์คนแรกได้เสียชีวิตอัสซัฟฟาห์เนี่ยคนที่เป็นหลานของเขาเนี่ยแล้วก็อบูญะฟัรมันซูรขึ้นเป็นคอลีฟะห์ อับดุลลอฮ์บินอาลีก็เลยไม่พอใจ นะไม่พอใจในการที่จะให้พี่น้องขึ้นเป็นคอลีฟะห์ ก็เลยเขาก็เลย มีแนวคิดในการที่จะเรียกคนที่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยเป็นพวกพ้องของเขาเนี่ย มาให้สัตยาบันเขา นะโดยที่ อับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยอ้างว่า อัสซัฟฟาห์เนี่ยคอลีฟะห์คนแรกเนี่ย ได้แต่งตั้งเขา ในหลังจากที่เขาได้จัดการมารวานบินมุฮัมมัดได้แล้วเนี่ยบอกแล้วก็บอกกับเขาว่าอันตัลคอลีฟะห์มินบะดี บอกกับอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดอับดุลลอฮ์บินอาลีเนี่ยว่าท่านเนี่ยจะเป็นคอลีฟะห์ต่อจากฉัน นะด้วยกับเหตุนี้เนี่ยด้วยกับการที่อับดุลลอฮ์บินอาลีได้วางไว้ว่าเขาจะต้องเป็น คอลีฟะห์ต่อจากอบูอับบาสซัฟฟาห์แต่พอเวลาอบูญะฟัรมันซูรได้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยมีความวางแผนในการที่จะทำการปฏิวัติพอเวลามันซูรได้รู้ ว่าลุงของเขาเนี่ย ต้องการที่จะปฏิวัติเขาก็เลย นะฮะเลยจัดกองทัพไปกองทัพหนึ่งด้วยการนำทัพของอบูมุสลิมอัลโคราซาน ไปจัดการกับอับดุลลอฮ์บินอาลีพี่น้องฮะอบูมุสลิมอัลโคราซานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ อะไรฮะมีอบูญะฟัรเริ่มได้กลิ่นในการที่จะทำการจะปฏิวัติเขา ด้วยความชาญฉลาดของอบูญะฟัรมันซูรนะว่าเวลาเขารู้ว่าอับดุลลอฮ์บินอาลีก็ประกาศตัวแล้วและอบูมุสลิมอัลโคราซานเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะ สวามิภักดิ์กับอันมันซูรเท่าไหร่อบูญะฟัรด้วยความฉลาดนะเขาก็เลยให้สองคนนี้เนี่ยที่ สองแม่ทัพนี้เนี่ยไปจัดการกัน นะส่งอบูมุสลิมไปเพราะอะไรฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าทัพของอบูมุสลิมชนะอัลฮัมดุลิลละห์เขาสามารถจัดการกับ อับดุลลอฮ์บินอาลีได้จัดการกับลุงได้หรือถ้าหากว่าลุงชนะอบูมุสลิมอัลโคราซานเขาก็สามารถจัดการอบูมุสลิมอัลโคราซานโดยที่ไม่ต้องอะไรนี่คือความฉลาดของ อันมันซูร น้องเวลาที่เราได้อ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีความประทับใจมีความชอบในสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมุสลิมแต่อะไรฮะแต่พอเวลาที่มีสงครามเนี่ย เวลาที่ในเรื่องการปกครองเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวความห้าวหาญในการปกครองถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ไม่สามารถปกครองได้ โดยเฉพาะดินแดนบางดินแดนเนี่ยเป็นดินแดนที่ผู้คนมีความวุ่นวาย นะผู้คนมีความอย่างเช่นดินแดนกูฟ้าเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าดินแดนกูฟ้าเนี่ยเป็นดินแดนที่มีความวุ่นวายและผู้คนจะไม่ค่อยเชื่อฟังไม่เหมือนกับดินแดนชาม เพราะฉะนั้นต้องการคนที่มีความเข้มแข็งในการที่จะ ปกครองในการที่ จะดูแล ทีนี้พอเวลาที่ สงครามระหว่างอบูมุสลิมอัลโคราซานกับอับดุลลอฮ์บินอาลีนะที่อบูญะฟัรมันซูรได้ส่งอบูมุสลิมไปจัดการเนี่ยอบูมุสลิมสามารถที่จะจัดการกองทัพของอับดุลลอฮ์บินอาลีได้แล้วก็ได้รับ ได้รับชัยชนะ นะ ทีนี้ พอเวลามุสลิมโคราซานได้รับชัยชนะ ในสงครามนั้นเนี่ยอบูมุสลิมก็เห็นว่า <coughs> เขาเนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะก่อตั้งดาวลามา เราย้อนกลับไปดูในตอนที่เราคุยในตอนต้นนะว่าในตอนแรกเนี่ยนะการตั้ง ดาวลาขึ้นมาเนี่ยก็คือตั้งขึ้นมาที่ดินแดนมีการรวมตัวที่โคราซาน แต่มีการประกาศคอลีฟะห์ที่ดินแดนชาม นะเพราะฉะนั้นดินแดนโคราซานเนี่ยเป็นดินแดนที่มีความสำคัญ นะแล้วก็อบูอับบาสซัฟฟาห์ในคอลีฟะห์คนแรกเนี่ยได้แต่งตั้งเขาเป็นผู้ปกครองที่โคราซานแล้วเขาก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องราวต่างๆได้เพราะฉะนั้นอบูญะฟัรอัลมันซูรเนี่ยเลยต้องการที่จะต้องจัดการอบูมุสลิมโคราซาน ถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยมีผู้นำสองคนเนี่ยปัญหาเกิดแน่ เราเจอปัญหาแน่อัลมันซูรบอกว่า <coughs> เราเจอปัญหาแน่เพราะฉะนั้นวิธีการก็คืออบูญะฟัรอัลมันซูรเนี่ยในตอนแรกเนี่ยอบูอับบาสซัฟฟาได้แต่งตั้งใครฮะอับดุลลอฮ์บินอาลีให้เป็นผู้ปกครองที่ดินแดนชาม กับดินแดนอียิปต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอับดุลลอฮ์บินอาลีได้ถูกสังหารแล้วโดยกับอบูมุสลิมโคราซานเนี่ยอบูญะฟัร อัลมันซูร ก็เลยต้องการที่จะให้อบูมุสลิมเนี่ยหมดอะไรฮะ หมดอำนาจในโคราซาน หมายความว่าถ้าอยู่ในโคราซานอยู่เนี่ยอันตราย เขาต้องมีพวกแน่แต่ถ้าให้ย้ายไปอยู่ที่ดินแดนชามดินแดนอียิปต์เนี่ยมุสลิม นะพวกของเขาอยู่ที่นี่ไปอยู่ที่นู่นสถานการณ์น่าจะเบาลงแต่ว่าพอเวลาที่อัลมันซูรได้มีการประกาศว่าให้อบูมุสลิมเนี่ยย้ายไปปกครองดินแดนชามเนี่ย เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้เขาออกห่างจากอาณาจักรของเขา แต่ว่าอบูมุสลิมปฏิเสธอบูมุสลิมไม่ไป นะ เขาบอกว่าจะมาแต่งตั้งให้ฉันไปอยู่ดินแดนชามไปอยู่ดินแดนชามก็คือดินแดนนะที่เรียกว่าซีเรียนะอาณาจักรชามที่เราคุยกันไปนะว่าอาณาจักรชามคืออาณาจักรที่ครอบคลุมดินแดนทั้งจอร์แดนปาเลสไตน์เลบานอนซีเรีย นะสี่ประเทศเมื่อก่อนเรียกว่าแคว้นชาม แล้วก็อียิปต์ด้วย แต่อบูมุสลิมโคราซานบอกว่าเขาจะแต่งตั้งให้ฉันเนี่ยให้ฉันไปดูแลชามดูแลอียิปต์นะทั้งที่โคราซานเนี่ยเป็นเมืองของฉัน อันมันซูรพอเวลารู้ว่าอบูมุสลิมเนี่ยไม่สวามิภักดิ์ แล้วก็ยืนกรานว่าจะอยู่ที่โคราซาน ก็เลยต้องการที่จะ จัดการอบูมุสลิมนะ จนกระทั่งว่าอบูญะฟัรอัลมันซูรเนี่ยสามารถที่จะ สังหารอบูมุสลิมอันโคราซานได้ นะเพราะนั้นคือสาเหตุอะไรพี่น้องอบูมุสลิมเป็นคนที่ร่วมในการก่อตั้งดาวลาร่วมในการที่จะรวบรวมคนนะแล้วก็สามารถที่จะจัดการพวกดาวลาอุมัยยะห์ในดินแดนโคราซานได้และเมืองรอบๆได้ถามว่าเพราะอะไรอบูญะฟัรมันซูรถึงได้จัดการอบูมุสลิมโคราซานประการแรกเลยก็คืออบูมุสลิมอันโคราซานเนี่ย เริ่มหลังจากอบูอับบาสซัฟฟาได้เสียชีวิตเนี่ยเขาเริ่มมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะมีบุญคุณกับพวกอับบาซียีน แล้วก็มองดูว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวหลักในการก่อตั้งดาวละห์ ประการที่สอง เขาต้องการที่จะ อะไรฮะอบูญะฟัรมันซูรเนี่ยต้องการที่จะจัดการเรื่อง อะไรฮะเรื่องของการเป็นคอลีฟะห์ให้มีความสงบ เพราะฉะนั้นโดยต้องมีการจัดการอบูมุสลิมอัลโครอซาน นะ ประการที่3นะเพราะอะไรฮะที่อบูญะฟัรต้องจัดการเนี่ยเพราะว่า กองกำลังของมุสลิมอัลโครอซานที่เมืองโครอซานเนี่ยเริ่ม มีกำลังเข้มแข็ง แล้วก็เริ่มเป็นอันตรายอย่างแท้จริงนะกับศูนย์กลางของดาวละอับบาซียะห์ <coughs> คือถ้าหากว่ามุสลิมอัลโครอซานสามารถที่จะ ใช้เมืองโครอซานเป็น แหล่งที่ตั้งแล้วก็ ขยายอาณาจักรเขาออกไปเนี่ย ถ้าอบูญะฟัรไม่รีบจัดการเนี่ยแน่นอนฮะอบูมุสลิม จะสามารถที่จะ ขยายอาณาจักรของเขาสามารถที่จะสร้างอาณาจักรของเขาสามารถขยายอำนาจของเขาเพราะอะไรเพราะคือแม่ทัพที่ มีความสามารถแม่ทัพที่เก่ง แล้วการที่เขาเป็นแม่ทัพแล้วเขามีความสามารถมีความเก่งเนี่ยในการที่เขาจะจัดการในเรื่องของการขยายอาณาจักรในเรื่องของการสามารถที่จะต่อกรกับดอลลาร์อับบาซียะห์ได้เลย แต่อันมันซูรไม่ใช่คนธรรมดาพี่น้องอบูญะฟัรมันซูรเป็นคนที่มีความฉลาด ฉลาดทั้งในเรื่องของการปกครอง มีความฉลาดในเรื่องของการหลักการศาสนา ความฉลาดในเรื่องของการ ดูแลผู้คน เพราะฉะนั้นอบูญะฟัรอัลมันซูรจึงดูแล้วสิ่งไหนที่เราต้องจัดการพี่น้องอันนี้คือมันคือ ยุทธศาสตร์ในการปกครองนะ เวลาที่ดูแล้วคนไหนที่จะมาทำให้ การปกครองของเราเนี่ยมีความสั่นคลอนเราสังเกตว่าการที่อาณาจักรเดี๋ยวเราจะไปเราเรียนดอลลาร์อับบาซียะห์ไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่า อาณาจักรดอลลาร์อับบาซียะห์เนี่ยมีความอ่อนแอเพราะอะไรฮะเพราะว่าคุลาฟะห์บางคนนะบางคนไม่มีความเข้มแข็ง ไหลตามน้ำผู้คนว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นก็ไหลไปเพราะฉะนั้นการปกครองเนี่ยพี่น้องต้องการความเข้มแข็ง ต้องการการเด็ดเดี่ยวต้องการความมั่นคงในการปกครองเพื่อเขาจะได้ สามารถที่จะ ปกครองคนได้เพราะว่าอาณาจักรไม่ใช่อาณาจักรเล็กๆไม่ใช่ประเทศเล็กๆแต่มันคืออาณาจักรอิสลามที่เขาจะต้อง ดูการปกครองให้รอบหลังจากที่สามารถตั้งดาวละตั้งอาณาจักรดาวละอับบาซียะห์ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องรักษาการปกครองตรงนี้ไปตรงนี้ไปให้ได้ไม่ว่าจะมีการอะไรมาทำให้เขาสั่นคลอนเขาจะต้องทำการจัดการตรงนี้ไปให้ได้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะในครั้งหน้าว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคของอบูยะฟัรอัลมันซูรหลังจากที่เขาได้จัดการกับ ลุงของเขาอับดุลลอฮ์บินอาลีแล้วก็จัดการกับมุสลิมอัลคุรอซานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นอีกที่เขาจะต้องมาทำการจัดการเดี๋ยวเรามาดูกันในครั้งหน้านะฮะวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม